อ่ะ อ่ะเขาแล้วแล้ว มาไม่ทันซะแล้วสิ ขอแล้วแล้ว วันนี้เราจะเล่นที่ไหน <laughs> พี่น้อง เขาทำอะไรกันอ่ะ พี่น้อง โอ้ยลืม ลืม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ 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 ลืม ลืม <laughs> วันนี้นะครับเราเล่นอยู่ที่ อำเภอ ลำทะเมนชัย โอ้อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ยข่อยมาจากลำทะเมนชัยข่อยลืม นะครับ วันนี้นะครับ ฮะ วันนี้แหละครับ วันนี้นะครับ อะไรต่อวะ ไม่พูดอะไรต่อ ไม่รู้ วันนี้แม่วันสวยสวย <laughs> วันนี้แม่วันสวยสวย
อย่าย่องเด้ออย่าย่อง
เป็นอย่าง
มันสิมันย่อง
ฮะ ไม่ยังไรนี่ไม่ยังไรนี่
ลงคลิปบ่ได้
ฮะ
จะถ่ายไปแต่มันลงบ่ได้
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปนั่น ใครเขาลงได้กันล่ะ คนละพ่อกันตีสาม น่าจะลงคลิปได้ โอ้ยทั้งหมดก็บันเลงแท้ จักถวยแน่นะ สวัสดีครับ เพื่อนบ้านเสียเนี่ยน้องสร้างถวยนึงนี่ล่ะ
เอา
เอา
สิป่าไปเตรียมหัวให้นางนี่
อะไรจะมาเฮ็ดอ่ะ คือฉากล่ำอะครับ เออวันนี้คือฉากล่ำด้วย
ต้องพาไปเรียกหัวให้นาง
แม่ครัวใหม่แม่ครัวใหม่ ว้าว แม่มา
ยินดีต้อนรับค่ะถ้าอย่างพี่แล้วเหรอพ่อ
แม่มาแม่มา
เลิศสวัสดีคุณแม่รุ่งนภาค่ะ
กำลัง กำลังสิมาวันนี้แม่รุ่งนภาจะมาขึ้นลำไหมแต่มาประกล้าว่านะ มาอีหลีมาอีหลี
เนี่ยฝากว่าฝากเพลงเด้อ
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ใครกรีด
ไอที่ปล่อยไปแล้วชื่อเพลงอะไรนะคะ สาวโรงพอรอรัก นี่
ยังก่อครับยังเกาะ
สาวโรงพอรอรัก
สาวโรงทอรอรักนะครับ
นะ
ทรงผมแหม่
หัวตาแล้วเด้อแม่
ปาด
นอนขาจะว่า
นอนถ่าจะว่าคำ วันนี้เราไปนอนอยู่บ้านแม่ลุงนะครับกันนะครับแต่ว่านอนถ่าจะว่าคำ
แม่นบ่ล่ะว่าแม่นรับไปแล้วติ
ปาดไม่ได้ไม่ได้บักม่วงหน่วยไงแท้
แก
โอเค
แอนเพ
มาแล้ว <laughs> โอ้ใครได้เปล่าตอนงองอกเนาะเออ
เป็นศิลปินดังมันจีบเขาแล้ว
<laughs>
คุณจะเมื่อมันเป็นศิลปินดังแล้ว คิดว่าเพิ่นสิว่าน้ำเฮากูเด้ เป็นศิลปินไทย
อ่า อ่า เออ แตงโมแตงโมคุณแม่ปลูกเองนะครับพี่น้อง แตงโมปลูกเองครับ
ดาราคิวบ่ค่อยว่าง
ไม่ที่บอกว่างแล้วก็เบิ่งแต่ YouTube จอเต็มอยู่ แต่ด่าเล่ามาด่าเล่าแล้ว YouTube จอเต็มอยู่นี่
ดาราดังมาเยี่ยม
<laughs> ศิลปินดังจากค่าย จากค่ายอินแต่งนะครับ แม่แม่ เอาโทรศัพท์มาอยู่ท้ายโลกส่องให้มา <laughs> ส่องลูนาผ้าแล้วเพื่อน OFFiCIAL นะแม่ <laughs>
แล้วเห็นยังยังเข้มนะเอาน่ะ มันมัน เฮ้ยตอนบอกเขาดิเที่ยวพระเอกหนังเลยเนี่ย ใส่เสียงยางรอได้
อ่า
ตอนนั้นเราเสียงยางเก็บเลย
อ่า
ไม่ได้หรอกเขาบอกว่า เขาก็อยากมาหา โมเน่ทายแต่แต่ไป ไม่ครับเพราะว่าเขาอยากให้แบบว่าเขาอยากให้ เขาอยากให้ป้อนย่างเขาอยากให้อยากหาย่าง แล้วแต่ว่าจะมาถึงแต่ว่าก็อยากมา ก็อยากมาอยากมาอีก ได้ไปได้กับมาก็ได้มาเฝ้าเรียนจะพาเฝ้ามากเลย มาอยากอยาก
วันนี้มาเราเสียแขนกินขึ้นมาข้าวนี่บ่เรื่องไหน
บักโม โอ้ยมันสิบ่มีมีดเลยติพอแล้วว่าเราอยากได้ อยากให้เอามา
เสียเล็กกินขึ้นยังมาโคกนี่บ่เรื่องไหน
อ่ะ กินเครื่องแอดดีก็ได้ครับ <laughs>
เออเนาะมันจะได้นอนจะได้กันเยอะมันจะเรียกว่า แดงก็แดงให้พอจะได้ไปหายาม
เอาบ่วงจ่อเนาะตะกี้เนาะเอาปลายซ่อนจ่อตะกี้เป็นหูลูกโป่งเล็งเปง
ดังดังฟังฟัง เพลงม้วนม้วน นี่เราม้วนม้วนดีไม่ได้ว่าเลยนี่ม้วนแต่ว่าสัตว์แบบ
นะ ช่วงเกาะติด โอ้ยคุณแม่
ไปนอนไหนของพ่อกันไปนอนไหน
นอนเฮียนแม่นั่นล่ะ
เนี่ย เอายี่น้ำไหนมันบ่ได้อันนี้ เอาฝากมาได้มาคนไปทำแต่เช้า
อะ อะไรเกาะ คัก
ใส่เสียงพร้อมใส่เสียงช่วงเช้า ลงมาหลังมูบ่ได้กับท่านมู มามามา
<laughs>
เอา ทั้งชายทั้งเจ้าวัน จัดการแบกบักโม่บ่อย
อุ้ยบ่แม่ นี่นะครับพี่นุ่นแม่นุ่นภาไม่ยามครับพี่น้องครับโอ้ ต่อไปเรื่อย นี่นะครับแม่รุ่นภามานะครับ เอ้ ผู้สาว ผู้สาวผู้สาว
ผู้จัดการหนัก ผู้จัดการหนัก ผู้จัดการหนักแล้ว เอาไปใส่บาตรให้พระ เจ็บบาปแล้ว เอาไปไป ข่าวเนาะ
<laughs> อุ้ยสะออนไลน์พี่น้อง คุณแม่มาแต่ไทยเอ็มวีเพลงใหม่นะครับพี่น้อง
บาดงามกว่าเก่าตั้งหลาย เนี่ยบ้านกับข้าพัฒนา
เดี๋ยวเจอกันกับผลงานเพลงคุณแม่ครับ
ออก
สาวลงคอรอรักนะครับเนาะฝากพี่น้องสนับสนุนนะแม่กันละกันครับพี่น้องครับพี่ดวงนภา
แม่มาเจอกัน
นะครับเราคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ